ราโชบายที่จะให้พื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ มีพื้นที่หนึ่งสามารถกั้นเอาไว้เป็นพื้นที่แก้มลิง
ก็เห็นฉันบอกมันมา อันประตูกลางด้วยก็
ทั้งส่วนที่สามารถ
ประตูกลางถ้าประตูกลางมันย้อนไป
จะหาอันตรงประตูกลาง
มา
มันรู้วันไหนจำไม่ได้ไง
เออ
หรือว่า
มัน
เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้
จำไม่ได้
น้ำที่อยู่ใต้ดิน
สันทำไปแล้วเดี๋ยวค่อยให้สันมานี่
เพื่อให้สามารถช่วยกักเก็บน้ำหากว่ากรุงเทพมหานค
ทีนี้
นั่นมันวันไหนมันมัน
รนั้นเกิด
ขี้เกียจโมเมกับ
มัน
และอีกหนึ่ง
ขี้เกียจมันก็
อันนั้นมันเดือน
โครงการค่ะที่สะท้อน
อายโม
มันมันที่มันเอาเอามาลาดนั้นเดือนเดือนไม่ใช่เดือนตุลาเดือนก่อนเดือนตุลาอีก
ให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ได้อย่างเด่นชัดนะคะ ก็คือกังหันน้ำชัยพัฒนาที่เป็นเครื่องมือบำบัดน้ำเสียให้กลายเป็นออกซิเจนในอากาศหรือน้ำ
ก็ปลายเดือนกันยาถูกแล้ว อ้าวก็กูอยู่ทำอยู่คนเดียวเล็กไม่ได้ไปหยิบกุญแจเลยกูทำอยู่คนเดียวนะสีส้มอ่ะ
สามารถแก้ไขความเสื่อมโทรมของสภาพน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพและได้รับการประสิทธิบัตร
อยู่ในรถหรือเปล่า
โอ้น่าเบื่อจริง
ในพระประมาภิไธยของพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของไทยและครั้งแรกของโลกค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา
เดินมาแล้ว
ไม่มีไม่ได้เอามากุญแจ
นั้นนะคะ สืบเนื่องมาจากพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เก้า ที่ทรงมีพระประสงค์ต้องการแก้ไขความเสื่อมโทรมของสภาพน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสียตามแหล่งน้ำทั่วทุกภูมิภาคให้ประสบนิกรสามารถนำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคได้ปกติ
เดินแล้ว อ่ะ เดินเข้าไปเดินเข้าไป
ด้วยการนี้พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาสนับสนุนงบประมาณวิจัยและประดิษฐ์เครื่องกลเติมอากาศหรือที่แบบ
ลาดแล้วเหรอสัน
เอกสารแล้วเหรอ
กันดีก็คือกังหันน้ำหลวงค่ะในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำริส่วนพระองค์ในเรื่องของการจัดทำฝนหลวงเพื่อบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำในการเกษตร
เพราะว่ามันต้องเอานานๆ
โดยใช้การ
ถ้าบอกจะให้เห็นเนี่ยก็คือเห็นพฤติกรรมว่ามันเป็นยังไงไง
ฝนหลวงโดยใช้สารเคมีโปรยท้องฟ้าจนกระทั่งไอน้ำอิ่มตัวและกลั่นตัวออกมากลายเป็นเม็ดฝนนะคะโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ใช่
เก้า ได้มีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการวิจัย
โอ้โหแกมาแกงยันสารเลยกูทุกวันเลยตั้งแต่นั้นมา
พัฒนากังหันน้ำชัยพัฒนาขึ้น
ตั้งแต่ก่อนที่หนึ่งแล้วซ้ำไปกระสารมาเรื่อยอ่านทุกวันเลย
ผสมผสานรูปแบบการเติมอากาศ
มาถึงเอา
ทำให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดี
จอดรถปุ๊บอ๋อเห็นเหยี่ยวเหยี่ยวเหม็นเหยี่ยวอย่างละ
และสามารถประยุกต์ใช้ในการอุปโภคบริโภคของประชาชนน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมและเป็นการเพิ่มออกซิเจนในบ่อพักและน้ำทางการเกษตรด้วยค่ะ
ไม่ค่อยอยากจะบอกไอ้ช้างบอกไอ้ มันอารมณ์ร้อนเดี๋ยวมันก็ไปสู้กับเขา
จะมีสถานประสงค์นิกรจำนวนมากเลยนะครับที่มา
ไอ้ที่ในช้างอารมณ์
ไม่ก็คุยกับเฮียใหม่ได้ไหมล่ะว่าเอออย่าอารมณ์ร้อนนะเพราะว่ามันต้องอยู่ตรงนี้ก็แค่บอกแค่นั้นเอง
เฝ้าทูล จะเข้ามาถึง
ไม่ให้มันรู้
มณฑลพิธีที่จะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็อย่างนั้น
ยากวันนั้นเนี่ยต้องไปทำไอ้กลมๆเลยบอกมันทีเดียวมันก็ทึ่งอ่ะจะทึ่งอ่ะเขาต้องไปหล่อกลมๆมาวางหน้าบ้านเลยพวกนี้มันใจร้อนไงผู้ชายกับผู้ชายมันก็
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ดิ้นกัน
มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จก็จะไม่ได้ย่อท้อนะครับเพราะว่าถึงแม้จะมี
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
จำนวนประสงค์นิกรที่วันนี้มากันเป็นจำนวนมากนะครับก็ต้องมาเข้าแถวรอกันบางคนก็อาจจะ
จ้า
แล้วเราก็
ใช้เวลานานเป็นชั่วโมง
ไปทำก็เหมือนไอ้ไอ้ร้านฝั่งนู้นน่ะมันก็ต้องหนีมันอ่ะ
เอา
บางคนก็มา
มันก็ถือว่ามันแก่แล้วอะไรแล้วมันไม่เต็มอะไรเงี้ยเขาก็สู้มันไม่ได้
เอาไม่ได้หรอกแต่เขาก็ต้องดูแลก็ต้องล็อกไงมันก็ต้องแจ้งลูกเขามันก็ต้องไอ้นี่ไงเนี่ย
ขนาดเราพูดเห็นไหมไอ้แต่ตะบัดเนี่ยทำมันเข้าใจเขาบอกอ๋อบอกไม่ได้เหรอบอกแล้วก็อย่างนี้เออ มันก็ต้องละมันก็เชื่อเขามันก็ต้องล้างไปต่อไปเรื่อยๆ บางทีอ่ะ
จริงๆไม่
เอ้าไอ้คนนี้มาจากไหน
ไม่ใช่คนนี้เขาเดินไปเฉยจะได้เนี่ยลองดู นี่มาละเนี่ยเห็นไหม
แต่ยังไม่เห็นคนถือกระป๋อง
นั่นไงสาดแล้ว เนี่ยเดินมาแล้วเนี่ยจะเล็กดู เห็นยังเดินมาแล้วเนี่ย
อืม
นี่ไงเดินมาแล้วเนี่ยเนี่ย
มาทุกๆวันเนี่ยตอนหลังจากนั้นมา
นี่นี่ก็มา
เห็นไหมเดินมาถึงตรงนี้แล้วนี่เห็นไหม
ที่ลงมา นี่ไงเนี่ยนี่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 ของหนักเลยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่แหละของหนักเลยตัวเนี้ย
แต่มันไม่เดินมันไม่เดินมานะมันใช้ศาสตร์เฉยๆเออนี่ไง
เต็มสูบเลย เจศาสตร์เอายังไง
ก็รู้ไงแต่ก็รู้ตัวอยู่ก็
แกก็รู้แก
ก็รู้
เห็นอยู่มันก็เห็น
ก็รู้ตัวว่ามี
เออว่ามี
อยู่แล้ว
กล้อง
คนมาสาดอืม
ก็เห็นคนอยู่เนี่ยก็เลยเนี่ยก็เดินกลับ
เห็นเห็น
เห็นขาแล้ว
เข้าบ้าน
เห็นคนชัดเจนเลยเห็นอาสิ้นเลยมีใคร
เออ เห็นขาสิ้นเลยล่ะ
หาสิ้นเลย
แล้วต่างคนต่างอยู่จะมาหาเรื่องกันจะมาทำแย่งอะไรกัน อ่า มันก็เป็นมา เป็นอะไรจะต้องมาหาเรื่องเอาฉี่เอาขยะมา
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยถ้าเดี๋ยวมีส่งให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวให้ช่างไปที่ห้อง
ก็ลาดตรงไหนนะ <laughs>
แล้วลาดตรงอื่นที่ตรงนู้นข้างหน้าเออลาดไปเถอะมันไม่ไม่ไม่อะไรหรอกแต่นี่เล่นแบบลาดตรงประตูมันมันไม่ไหวอะพี่มันไม่ไหว เหม็นนะ ผมจะอ้วกอ่ะ เดี๋ยวนี้
สาเหตุที่ประตูผุเนี่ยเหรอ
มันเพราะผมเช็ดแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
อ่า
อ่า
สารน้ำสาร
การเที่ยวแกนั่นเลยเนี่ย การเที่ยวแกนั่นเลยเนี่ยแกใช่ประตูพังเลย
อันนี้ว่าอะไรรอยเยี่ยวเหรอ
นี่เยี่ยวแกนะครับเยี่ยวแก วนหลายครั้งแล้วพี่ ผมล้างที่สุด
นี่คือรอยอะไรรอยเยี่ยวเหรอ
ครับรอยเยี่ยวแกแล้วกันฉาดตรงนี้ผมล้างเพิ่มเลย แต่พี่ทุกทุกประตูเลย ดีมากไม่ไหวพี่ทุกวันเลย แล้วเดี๋ยวนี้ดีมากเลย
ที่เป็นฉี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นฉี่แล้วครับ
อ๋อ สาเหตุที่เรารู้ว่าเป็นฉี่เพราะว่ามันส่งฉี่
กินหึงเลยพี่
อ๋อ
กินฉี่หึงเลยแหละ
กิน อ๋อ มีในกระเป๋ามันเครื่องเหรอ
ได้น้ำมันเครื่องเนี่ย
น้ำมันเครื่อง
ในประตูก็มีในประตูเนี่ยเนี่ยด้านกระหมดในประตูเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยข้ามตรงนั้นอ่ะพี่
เออเอาเอาเอาพี่พี่พี่ผู้หญิงเข้า
เยี่ยวติดไม้แต่มือเหยียบขี้เลยนะนะเหยียบขี้เลย
เพราะว่าเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
โอ้ยขี้
ที่ที่แกผสมเยี่ยวมา
เล่าเหตุการณ์ของอาม่าหน่อยครับ
อ๋ออาม่าจะเอาน้ำสะน้ำปัสสาวะใส่กระมังใส่ป๋องมาเทราดที่ประตูบ้านทั้งสามห้องอะค่ะ ก็เลยต้องไปแจ้งความ
เราถูก
ทุกวัน
อาม่าทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วฮะ
โอ้บ่อยค่ะเป็นเดือนเดือนหลายเดือนแล้วค่ะ อืม
ตรงนี้อยากจะเอ่อฝากถึงทางอาม่าแล้วก็ทางครอบครัวเขายังไงครับลูกชายเขาครับ
ลูกชายเขาก็ รู้แต่เขาบอกว่าเขา เตือนอาม่าได้แต่ว่าจะฟังหรือไม่ฟังเขาบอกว่าไม่แน่ใจไม่รู้ว่าจะฟังไม่ฟัง แต่สรุปคือเขาไม่ฟังเขาก็เอามาเทเหมือนเดิมทุกครั้งเป็นหลายเดือนแล้ว มีหลักฐานค่ะกล้องวงจรปิดเรามีให้ดูหมด
แล้วทางเจ๊มีปัญหาอะไรกับอาม่าไหมมีการทะเลาะไหมมีอะไรไหมก่อนหน้านี้
ไม่ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะมีแต่เขาจะทะเลาะกับฝั่งทางซ้ายมือค่ะ ของเราอยู่ขวา
ซ้าย ซ้ายมือที่เป็นร้านช็อปอัพอะไรที่ย้ายไปอยู่ไม่ไหวตรงนู้น
อ่าใช่ร้าน อยู่ไม่ได้แล้วค่ะย้ายไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ก็เลยเนี่ยเขาไม่แน่ใจว่ายังไงสติหรืออะไร ก็มาฉี่เอาฉี่มาใส่ทุกวัน มีแต่เขาจะหาเรื่องเราอะดิพี่ ร้องเรียนเราประจำ หาว่าเอารถมาจอดเอาอะไรมาจอดบ้างอย่างเงี้ย